ผมชื่อนาย Chokanan แซ่ลี้ รหัสนักศึกษา ห้าสี่ศูนย์หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งหกสองศูนย์หนึ่งหนึ่งหก ครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการเอ่อ export แยกชิ้นส่วนชิ้นงานอะไรก็ได้นะครับ เป็นชิ้นงานมีดพับนั่นเองนะครับ เมื่อเราเปิดไฟล์ชิ้นงานมีดพับแล้วนะครับ อ่า เราจะมาทำการระเบิดชิ้นงานนะครับ เราจะใช้คำสั่ง เข้าไปที่ configuration นะครับ แล้วก็คลิกขวานะครับ ที่ชื่อ แล้วก็ add config นะครับ เราตั้งให้ชื่อว่า export นะครับ โอเค ต่อไปจะเป็นการแยกชิ้นส่วนภายใต้ชื่อนี้แล้วนะครับ โอเค แล้วเราก็จะใช้คำสั่ง เอ่อคำสั่งอะไรเอ่ย Explode view ครับ อ่า เราจะใช้คำสั่ง Explode view นะครับ เราก็จะมาดูว่าเราจะแยกชิ้นไหนออกจากกันได้ก่อนนะครับเราแยกที่ชิ้นนี้ เราดึงออกมาเลย อ่า อย่างนี้นะครับ แล้วก็ชิ้นนี้นะครับ เราดึงออกไปเช่นกันครับ แล้วก็ชิ้นนี้ครับ เราดึงออกมานะครับ โอเค เท่านี้ก็เรียบร้อยนะครับ จะเป็นการแยกชิ้นส่วนนั่นเองนะครับ แล้วก็ติ๊กถูกครับ ขั้นตอนต่อไปเราจะมาใส่ลายนะครับ Export Line Sketch ครับ แล้วเราก็จะชี้นะครับ ผมจะให้แท่งนี้นะครับ กับแท่งนี้นะครับทำลายต่อกันนะครับ ขอลองเปลี่ยนทิศจะเป็นประมาณนี้นะครับ แล้วก็ Enter ครับ ได้หนึ่งลายแล้วนะครับ แล้วก็ลายนี้ครับ กับลายเดิมนะครับ ช่องเดิมเลย อ่า เราก็จะให้มีทิศไปทางด้านนี้นะครับ แล้วก็ Enter อีกนะครับ จะเห็นว่ามันจะมีเส้น center line ขึ้นมานะครับ ตรงนี้เช่นกันนะครับ ที่ส่วนนี้เหมือนกันนะครับ โอเค ลองเปลี่ยนทิศดูซิทิศได้ไหมอ่า ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ Enter โอเค นี่ครับ การระเบิดภาพสามมิตินะครับ ของผมก็จะเป็นประมาณเท่านี้ครับ โอเค ครับ ขอบคุณครับ